สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเนาะกับแนวทางนะคะ แนวทางเลขผีบ้านะคะ เก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ ทุกคน เก็บตกโค้งสุดท้าย แล้วก็เลขแม่ได้มา แอดลืมนะคะ ทุกคน ลืมนะคะ นอนหลับ ก็เลยเพิ่งโทรไปถามแกมานะคะ เลขแม่ได้มา อันนี้ก็ของผีบ้านะคะ งวดก่อนให้ 924 นะคะ นางก็เน้น 257 แล้วก็ 924 หวยออก 20962 นะคะ ทุกคน นางให้ 64 กับไอ้นี่นะคะ ไม่เข้านะคะ ไม่เข้านะคะ ทุกคนนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ช่องเรามีหลากหลายแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ เอา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาดูกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เต็มหน้ากระดาษ โอ้ย แต่ว่าถืกใจแอดอยู่ได้เลขเพิ่นนะคะ ถืกใจอีซอยนักนะคะ สิมาอยู่บ่ 23 <laughs> มันก็ถืกใจข่อยแท้ว่าซั่นเนาะ เอา นี่ค่ะ เขาให้นะคะ 151754322 โอ้ ถูกใจอีซอยนัก เลขรถพอดีนะคะ ทุกคนนะคะ ถืกใจอีซอยคักยังว่า เอาลองเบิ่งค่ะทุกคน เป็นตาคืออยู่บ่เนาะ คือลงต่ำแท้ เลขเพิ่นคือลงต่ำแท้เนาะค่ะ 532 นะคะ 157 นะคะ 754 นะคะ ดูออกไหมนะ 754 นะคะ 754 นะคะ 154 นะคะ ทุกคนนะคะ 54 15 แล้วก็ 23 นะคะ เน้นค่ะ เน้นที่ 54 แล้วก็ 754 นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ คือไผอยู่บ่เนาะค่ะ 54 นะคะ โอ้ เลขพี่น้องนะคะ 54 เลขพี่น้องก็ถือว่าน่าลุ้นนะคะ เลขพี่น้องนะคะ เป็นตาคืออยู่บ่คะ <laughs> ว่าแต่ว่า 322 นี่ถืกใจอีซอยคักยังวะ นี่แอดเห็น 322 แอดก็ไปใส่มาแล้วค่ะทุกคน 322 นะคะ 23 ค่ะ อันนี้เขาเน้นแค่สองหางนี่นะคะ อันนี้ถืกใจอีซอย อีซอยก็เลยเขียนไว้เองค่ะ ถืกใจอีซอย อีซอยยิ่งฝันว่าท้องอยู่นะคะ ท้องแล้วก็ไอ้นี่แหละค่ะทุกคนนะคะ จักแปลว่าหยังแล้ว เอานี่นะคะ แคปเอานะคะ ทุกคน หวยจักจะมายังไงนะคะ มายังไงก็ขอให้หมานนะคะ มายังไงก็ขอให้ปัง มายังไงก็ขอให้เฮงนะคะ ทุกคนนะคะ เอาเลขผีบ้านะคะ เลขแม่ได้มานะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บตกโค้งสุดท้ายให้นะคะ ทุกคนนะคะ มีแต่ตัวน่าลุ้นน่าลุ้นนะคะ ไปตัวไหนกันเนาะ FC นะคะ ตัวไหนก็น่าลุ้นทุกตัวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แม่เขาให้เลขไทยมาด้วยนะคะ เพิ่นให้อันนี้ นี่นะคะ งวดก่อนนี่ก็เข้าเต็มๆ เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เพิ่นฟัน 6 ค่ะ งวดก่อนนี่ เพิ่น 0 <laughs> บ่เข้าจักเทื่อว่าซั่นเนาะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนี่เด้อ ของงวดเก่านะคะ เลขแม่ได้มานะคะ ทุกคนนะคะ มาดูงวดใหม่เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นี่นะคะ เพิ่นก็บอกว่า นี่นะคะ 02 นะคะ 02 ลืมเขียนวันที่ ขออภัยนะคะ ทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ เอา อันนี้ก็ลืมเขียนวันที่นะคะ โอ้ย ตายแล้ว ลืมเขียนวันที่หมดเลยนะคะ ทุกคน ขออภัยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย แอดก็ลืมข้าวค่ะ วันที่ 20 นะคะ โอ้ย ขออภัยด้วย 20/2/69 นะคะ นี่นะคะ แคปไว้ดูนะคะ 20/2/69 นะคะ ทุกคนนะคะ เลขผีบ้าก็ลืมเขียนวันที่เนาะ ลืมบอกว่าเลขผีบ้า <sighs> ร้อนนะคะทุกคน เลขผีบ้าวันที่ 20 นะคะ 20/2/69 นะคะ ทุกคนนะคะ ตำลาวนะคะ ขออนุญาตเขียนแบบฟึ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 บก่อนเนาะ เอาแคปเอาเลยนะคะ เลขแม่นะคะ ทุกคนนะคะ เพิ่นชอบนะคะ เพิ่นจะตามไทยเพิ่นว่านะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าในสูตรเพิ่นบ่มีเพิ่นว่านะคะ ในสูตรนะคะ ภาษากลางบอกเพิ่นว่าในสูตรเพิ่น ในสูตรเขา เขาไม่มี 07 นะคะ ในสูตรเขาให้มาอย่างนี้นะคะ เขาก็เน้นสองคู่นี้นะคะ ทุกคนนะคะ เน้นสองคู่นะคะ แต่ว่าศูนย์เยอะจังเลยนะคะ ศูนย์จะมาอีกบ่คะ แต่แกบอกว่าแกจะตาม 07 ว่าซั่นเนาะ แกจะตาม 07 นะคะ ก็เลยเอาใครชอบก็จัดไปนะคะ อันนี้แกก็จะเขียน 102 นะคะ 102 610 620 นะคะ ทุกคนนะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ ถ้าใครชอบใครจะไปนะคะ เขาเน้น 6102 นะคะ เอาสามตัวเพิ่นบ่ได้บอกเด้ เพิ่นบอกแค่นี้ค่ะ ทุกคนนะคะ นะคะ ถ้าเน้นนะคะ เขาบอกว่าสี่ตัวใครจะไปนะคะ ก็ 6102 นะคะ แกบอก อ้าว ตามนี้เลยนะคะ เลขแม่ได้มานะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ จะปังอีกไหมนะคะ ทุกคนนะคะ 20 06 06 นี่เรามีอยู่นะคะ 06 แต่ว่า 20 นี่มาแต่ไสเนาะ 20 เฮ้ย 20 อันนี้ก็เลขผีบ้านะคะ เลขผีบ้า เอานี่แคปไว้นะคะ เลขผีบ้า เลขแม่ได้มาก็ดูแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ จะได้ไม่ค่ำนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเก็บตกโค้งสุดท้ายให้นะคะ ของทุกคนเลยเนาะ เก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ ทุกคนนะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ อาจารย์ปัญญาสูตรหลาน อ้าว หลานก็มี 02 นะคะ โอ้ นี่หลานมี 32 พอดี มันเป็นตะคือบ่เนาะ จ้างวดนี้ เอ๊ะ ทำไมเลขสองสามคนนี้ไม่มี 8 เลย เอานี่นะคะ ของผีบ้านะคะ แคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาเด้อ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยว 2 ทุ่มครึ่งออกอะไรนะคะ มาส่งข่าวแอดในเด้อจ้ะทุกคนนะคะ แอดสิปิดเครื่อง <laughs> เอานี่นะคะ ทุกคนแคปเอานะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ เก็บตกโค้งสุดท้ายให้นะคะ แคปเลยนะคะ ชุดวัดใจนะคะ 6886 นะคะ นี่สามตัวชุดวัดใจนะคะ สามตัวนี่เด้อค่ะ ทุกคนนะคะ เอาแคปเอาค่ะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรหลานนะคะ สูตรล้านนะคะ ใครชอบนะคะ เจ้าแม่อยู่ที่ตัวเดิมนะคะ เจ้าแม่อยู่ที่ตัวเดิมตามนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ หลากหลายตัวหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ เลือกเอาคัดสรรเอานะคะแอดมินก็เมาเลขแล้วนะคะ เอาใครชอบสูตรไหนนะคะ เราก็สรรหามาให้หมดนะคะ ทุกคนนะคะแอดชอบดูนะคะ แต่ว่าเวลาไปจริง ๆ ก็ไปตัวสองตัวละทุกคนนะคะแอดก็ไปสามตัวเปลี่ยวค่ะ <laughs> ถ้ามีในสุดใหญ่มาเอิ่นแอดซอโลดค่ะ ข่อยเสือนอนกินแล้ว เตรียมรับทรัพย์อย่างเดียวละค่ะสามตัวแตกแถ่แตกแถ่เส้นมันเต้นตุบตับตุบตับนะคะนะแคปเอานะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตามนี้นะคะ อันนี้นะคะมี 70 ด้วยนะคะ ตารางของเรานะคะ 70 20อ้าว20นะคะ ทุกคนนะคะ คือมีหลายคนส้นกันเลย20นะคะหวยวันที่บอกค่ะหวยเอียง เอานี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะแคปเอาเลยนะคะ หวยข่อยคือมัก23แต่ในนี้มี23พอดีนะคะ ทุกคนนี่523เลขพี่บ่าพอดีตัวนี่ โอ้แอดคือมัก23เถอะ นี่ละจัดหนัก23เลขฝันพอดี เอานี่นะคะอันนี้ก็หลักร้อยนะคะ ก็เปิดดูผ่านๆนะคะ ทุกคนเนาะนี่ก็หลักร้อยนะคะ จะมายังไงก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็ชุดนะคะ ชุด2ตัวล่างนะคะ เลขชุดของเรานะคะ ทุกคนนะคะใครอยากไปกี่ตัวก็คัดเอานะคะ ชุดล่างนะคะ งวดก่อนก็เข้าตามนี้เลยนะคะ ชุดล่างมีบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ แต่อีกบนอ้อหนึ่ง หรือจะเป็นเลขไทยมานะคะ63นะคะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ เอานี่ชุด3ตัวของเรานะคะ ทุกคนชุด3ตัวนะคะ159 159 156นี่ก็สวยด้วยค่ะกลับหัวตีลังกาแล้วค่ะย่านมันตีลังกาเนาะทุกคนเนาะแคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ หลักบงหลักร้อยนะคะ เอานี่นะคะ เด่นนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่านะคะ สองทุ่มครึ่งค่ะทุกคนนะคะ เอาแคปเอาจ้ะทุกคน เอานี่เด้อค่ะทุกคน โอ้ย เลขผีบ้าก็งามอยู่เด้ 54 บ่ ว่าเลขผีบ้าคือว่ามี 69 เฮ้ย โอ้ ตายเลยอะ ขนาดอัดคลิป 6 โมงแลงยังง่วงเหงาหาวนอนนะคะ อันนี้เปิดผ่านๆ ให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ FC ก็คงเห็นหมดแล้วนะคะ จะได้ไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ เออ มีในนี้แหละค่ะ เซ็ตข่อยแล้วค่ะ มีในนี้มาเอิ้นแอดซ้อโลดค่ะนี่ เซ็ตข่อยหมดแล้วนี่ มาในนี้ เส้นข่อยสิถืกหวยแล้วค่ะ ตุบตับตุบตับอยู่ เต้นตุบตับตุบตับอยู่ เส้นแอด <laughs> เส้นแอดมันว่าแอดสิถืกหวยแล้ว ว่าซั่น จะเป็นตัวไหนน้อค่ะทุกคนนะคะ ตัวไหนน้อที่เราไม่ค่อยมองกัน ตัวไหนน้อ มันก็บ่มีจักตัว มีแต่ตัวเน้นๆ ทั้งนั้นเลยตัวนี้ เอานี่นะคะ เม็ดเดียวนะคะ จักมามาไม่มานะคะ เม็ดเดียว หมดแล้วบ่คะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดสิไปเบิ่งทำนายฝันก่อนนะ เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะ ทำนายฝันนะคะ ทุกคนนะคะ ทำนายฝันเนาะ ฝันว่าตัวเองท้องนะคะ ฝันว่าขับรถกลับบ้านตัวเอง ฝันอันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ฝันว่าขับรถกลับบ้านนะคะ นี่ นี่ แอดฝันเด้อค่ะทุกคน เผื่อไผมักนำค่ะทุกคนนะคะ นี่แอดฝันค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เลขฝันแอดนะคะ ฝันว่าขับรถนะคะ ขับรถ นั่งขับรถ แต่ว่าเราอะท้องนะคะ ทุกคน เราอะท้องอยู่นะคะ ทุกคน แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมายังไงนะคะ แต่ว่าแอดก็จะติดเลขพวกของตัวเองนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็เลขสูตรนิดๆหน่อยๆนะคะ โอ้ ไอเรามันสายสามตัวนะคะ ทุกคน ถ้ามีสามตัวในชุดใหญ่ได้เฮเลยนะคะ ถ้าบ่มีอย่ามาบอกข่อยเด้อ <laughs> ถ้ามีนะฟ้าวมาบอก แอด โอเค ปังรอด ว่าซั่นจั่งซี้เด้อค่ะ ถ้าบ่มีนี่เงียบไปก่อน <laughs> ให้แอดทำใจก่อนจ้ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ฝันแบบนี้ ตัวเองหัดขับรถ ขับรถขึ้น โอ้ย มันก็ต้องออกเกี่ยวกับเลขรถแอดแล้ววะ เอ๊ะ แล้วมันสิมาแนวใดน้อ ว่าซั่นละ เดี๋ยวหวยออกก็ฮู้ดอกค่ะทุกคนนะคะ เอา อันนี้ก็ตามนี้นะคะ เลขผีบ้านะคะ เลขผีบ้าก็ตามนี้ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะทุกคนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ ทุกๆแนวทางเลยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า